สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่องคนเทาๆ Channel นะครับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องอ่า กระสุน ที่ยิงออกมาจากปืน แต่ละประเภทนะครับ แต่ผมจะได้เป็นจุดสองนะครับผมจะไม่จะไม่พูดถึงเรื่องกระสุนตัวอื่นนะครับ แต่ว่าเน้นเน้นหนักเนี่ยผมจะมาเน้นหนักถึง กระสุน จุดสองสอง แอล อาร์ ที่ยิงในปืนจุดสองสองแมกนัมนะครับ อันนี้เป็นปืนสั้นนะครับ ที่ผมแบ่งไว้นะครับ ชุดนี้ จะเป็น จุดสองสอง แอล อาร์ นะครับลูกจุดสอง แอล อาร์ ที่ยิงผ่าน ปืน จุดสองสองแมกนัมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เห็นไหม มองเห็นไหมครับ นะครับอันนี้รอยเข็มนะ ยิงเป็นปืนสั้นนะครับผมปืนสั้นนะแล้วดูปลอกนะครับ ถ้าเทียบกับปลอกปกตินะ อ่าตัวนี้ตัวนี้ยิงผ่าน ซี แซด สี่ห้าเจ็ด ของผมเองนะครับ เห็นไหม ดูปลอกจะไม่บวมนะครับ อันนี้ยิงผ่านปืนสั้นจุดสองสอง นะครับเห็นไหม ปลอกมันจะบวม นะครับเห็นชัดเลย นะครับ มีมีโอกาสได้ไปลองแล้วก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับพอยิงเสร็จแล้วเนี่ยถึงรู้นะครับ อันนี้ยิงผ่าน ซี แซด สี่ห้าเจ็ด นะครับ ตัวนี้ยิงผ่านปืนสั้นจุดสองสองนะครับจุดสองอ่ายิงผ่านปืนแมกนัมนะครับปืนใช้ลูกแมกนัมนะครับ คอฐานปลอกมันจะบวมเห็นไหมแล้วไม่ได้เป็นแค่นัดเดียวนะครับเป็นทุกนัดเลย ที่ยิงนะครับแต่ผมหยิบตัวอย่างมาแค่สามปลอก นะครับเห็นไหม อ่ะเห็นไหมครับมันจะบวมบวมบวมทุกนัดเลยนะครับ ส่วนลูกนี้ ยิงผ่าน ลูเกอร์ สิบทับสองสอง อ่ะก็ปกติดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะ ทีนี้มาเข้าเรื่อง พูดถึงเรื่องที่ บอกว่า ยิงกระสุนจุดสอง แอล อาร์ ผ่านปืนจุดสองแมกนัมก่อนนะครับ หนึ่งละ มันยิงได้ไหมมันยิงได้ครับ แต่ทีนี้ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่ายิงแล้วปลอกมันบวมนะแต่มันยิงได้ไหมยิงได้นะครับแล้วก็ในระยะ ห้าเมตรเนี่ย ผมว่ามันก็เข้าเป้าอยู่นะแต่ว่ามันทำกลุ่มไม่ได้ นะครับแล้วบังเอิญว่า มีนัดหนึ่งครับ ผมไปค้นเจอ ไม่รู้มันยิงแบบไหนนะ อ่านี่นะครับ เห็นไหมมองเห็นไหม เอาเลยจับดี นะครับ นี่นะ หัวกระสุน ไหนล่ะไม่โฟกัส หัวกระสุนมันเอาข้างเข้านะครับเห็นรอยไหม นี่ จุดสอง แอล อาร์ ที่ยิงผ่าน ปืนจุดสองแมกนัมนะครับ หัวกระสุนเนี่ย อ่า แทบจะไม่เห็นรอยเกลียวลำกล้องเลยนะ ไม่มีรอยเกลียวเลย เห็นเกลียวน้อยมากนะครับ แล้วก็มันวิ่งในระยะ อันนี้ผมยิงแค่ห้าเมตรเองนะ ห้าเมตร มันเอาข้างเข้าเห็นไหมครับ หัวกระสุนมันไม่กระแทก หัวกระสุนยังใหม่เอี่ยมเลย นะครับ แต่มันเอาข้างเข้า เห็นไหม มันอาจจะไม่ได้เป็นทุกนัดนะครับ แต่บังเอิญอันนี้ผมไปเห็นมันคาอยู่นะครับ มันมันไม่เข้านะ นัดอื่นอาจจะเข้าตรงก็ได้ อาจจะมีนัดบางนัดที่วิ่งตรงปกติ นัดที่วิ่งไม่ตรงนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นปลอก จุดสองแมกนัมนะครับ ก็ ปกติดีนะครับ ไม่บวมไม่อะไรนะฮะ นั่นคือยิงผ่าน ปืนตัวมันเอง นะครับ เห็นไหม ถ้าใครถามว่า จุดสองสองแมกนัมใช้กระสุน จุดสอง แอล อาร์ ยิงได้ไหมยิงได้นะครับ ยิงได้แต่ ไม่ดีนะครับ ความแม่นยำก็ไม่ได้ นะครับ แล้วก็ ถ้าในระยะห้าเมตรเนี่ยทำกลุ่มไม่ได้ นะครับ ในระยะอื่นๆไกลกว่านี้ก็ไม่ต้องถามนะครับ เคยเห็นบางท่านที่ทำนะครับ ใช้ ปืนจะเป็นปืนยาวนะ เห็นเขายิงนะครับ ใช้ปืนยาวอยู่สองแมกนัมเนี่ยใส่กระสุนอยู่สอง อาร์ ยิงก็ยิงได้นะครับ แต่ว่า ระยะ ยี่สิบ เมตรเนี่ยกลุ่มน่าจะบานประมาณสัก ห้าหก นิ้วครับ หรืออาจจะไกลกว่านั้นนะครับ ซึ่ง เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งละ จุดสองแมกนัมเนี่ยปลอกมันยาวกว่า เห็นไหมครับ ปลอกมันจะยาวกว่า แอล อาร์ ค่อนข้างเยอะเลย นะ เยอะมาก ครึ่งหนึ่ง เกือบครึ่งนะครับ ยาวเกือบกว่าเกือบครึ่ง แล้วทีเนี้ย เวลาเราป้อนเข้าไปเนี่ย หัวกระสุน หัวกระสุนมันจะไม่ไปหาเกลียวนะครับ มันจะไม่ไป คาบที่เกลียวของ ลำกล้อง แล้วทีเนี้ย เวลายิงไปมันก็ ไม่ ไม่ ไม่อยู่ในทิศทางนะครับ กระสุนมัน หัวกระสุนมันก็จะไม่ มันก็จะไม่หมุนเป็นเกลียวเวลายิง นะครับ พอทีนี้มันก็เหมือนกับว่าเรายิงปืนลูกซองนะครับ แต่ทีเนี้ยไอ้ปืนลูกซองที่เรายิงเนี่ย มันจะเป็นกระ อ่า หัวกระสุนเม็ด เม็ดกลมๆนะครับ ส่วนของ ปืนปกติเนี่ย ของ ยู สอง แอล อาร์ เนี่ย มันก็จะเป็นเกลียว แต่ถ้ามันไม่เข้าเกลียวมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับปืนลูกซองนะครับ ส่วนความแรงเนี่ย อาจจะ drop มานิดหน่อย นะครับ ถามว่ายิงได้ไหมยิงได้ ยิงเล่นสนุกสนานนะยิงได้ครับ แต่ว่าถ้าเอาจริงจังเลยเนี่ย เอาแบบให้มันกระทบเป้าแม่นๆเลยเนี่ย มันไม่ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ เนี่ยฮะ บางนัดเข้าข้างก็มี นะครับ นัดอย่างด้านนี้นะครับ เอาเอาเอาข้างเข้านะครับ เห็นไหมฮะ นะครับสรุปแล้วนะครับ ปืน จุดสองสองแมกนัมนะครับ ใช้ลูกจุดสองสอง แอล อาร์ ยิงยิงได้แต่ไม่ดีนะครับ แล้วก็ไม่มีความแม่นยำนะครับผม ขอบคุณครับ